ชัดซึ่งใจด้วย รู้แจ้งซึ่งอารมณ์กับใจทั้งหลายด้วย ยัญจะตถูปยังปฏิจจอุปัชชติสัญโยชนังตัญจะปชานติ รู้แจ้งชัดซึ่งสังโยชน์อันอาศัยใจและอารมณ์ เกิดกับใจทั้งสองอย่างแล้วบังเกิดขึ้นด้วยยะถาจะ ปันนัสสะสัญโยชนัสสะอุปาโทโหติ การบังเกิดขึ้นแห่งสังโยชน์ที่ยังไม่บังเกิดขึ้นย่อมมี การอย่างไรตัญจะปชานาติเธอรู้แจ้งชัดซึ่ง นั้นด้วยยะถาจะอุปันนัสสะสัญโยชนัสสะปหานังโหติ การละสังโยชน์ที่บังเกิดขึ้นแล้ว มีได้ด้วยอาการอย่างไร ตัญจะปชานาติเธอรู้แจ้งชัดซึ่งการละนั้นด้วยยะถาจะปหินัสสะสัญโยชนัสสะอายติงอนุปาโทโหติ การไม่บังเกิดขึ้นอีกต่อไปแห่งสังโยชน์ที่ได้แล้วย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างไร
ตัญจะปชานาติ
เธอรู้แจ้งชัดซึ่งการไม่บังเกิดขึ้นอีกต่อไปนั้นด้วยอิติอัจฉตังวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ด้วยอาการอย่างนี้ที่ภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรม ทั้งหลายอันเป็นภายในบ้างพาหิทาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ธรรมทั้งหลายอันเป็นภายนอกบ้าง หิทาวาธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ ในธรรมทั้งหลายทั้งอันเป็นภายในและภายนอกบ้างสมุทัยธรรมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติ และเป็นผู้มีปกติพิจารณา
เห็นธรรมอันเป็นเหตุเกิดขึ้น
ในธรรมบ้างวยธรรมานุปัสสีวาธัมเมสุวิหารติ เห็นธรรมอันเป็นเหตุเสื่อมไปในธรรมบ้างสมุทัยวยธรรมเม สีวาธัมเมสุวิหารติเห็นธรรมทั้งอันเป็นเหตุเกิดขึ้น ธรรมบ้าง อัตถิธัมมาติวาปนัสสติปัจจุทิตาโหติ ก็แลสติคือความระลึกว่าธรรมมีอยู่
ดังนี้ของ
เธอนั้นเป็นสติที่เธอดำรงไว้
ยาวะเทวะ
ญาณมัตตายาเพียงเพื่อรู้ปฏิสติมัตตายาเพียงเพื่ออาศัยระลึกอนิสิโตจะวิหารติที่แท้เธอเป็นผู้ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้นาจะกินจิโลเกอุปาทิยติเธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้เอวัมปิโขภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล
ชื่อว่าภิกษุ
เป็นผู้มีพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายชาสุอัจฉติกปาหิเลสุอายตเนสุ
ปกติ
คืออายตนะภายในภายนอกหกอย่างอยู่ หน้าที่เท่าไหร่นะ
26